เจียวหอมกับกระเทียมค่ะ รอใส่ผัดหมี่ ใส่หมูสับ ใส่ซอสแดง
น้ำมะขามเปียก
น้ำมะขามเปียกค่ะ
น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บ คุณเอก ไลฟ์สด โทรศัพท์ล่วงไปลงกระทะ เรียบร้อยโรงเรียนจีน
น้ำตาลทรายค่ะ เพื่อเพิ่มความหวาน อันนี้ขั้นตอนนี้เราใส่กากหมูลงไปโรยนะคะ
อืม
หมี่ชมพูเราเสร็จเรียบร้อยค่ะ หน้าตาน่ากินมาก สวยงาม
ตอนแรกก็ไม่ว่าจะคิดหรอกมันมันเหมือนแปลกๆอยู่นะ